เช้านี้วันพุธที่ 22 เดือน พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ที่บ้านเหล่าหมากบ้า จุดหมายปลายทาง คือไปสักการะบูชา พระบรมสารีริกธาตุ วัดป่าศรีคุณาราม วันนี้ทีมงานเรา มากัน10 ลำด้วยกัน นะครับ สวมเสื้อชุดสีฟ้า สดใส เป็นครั้งที่สองครับ วันนี้นะครับ
ไปเลย เอาแล้วทำเขียวทิมเขียวปูนิ่มวันนี้จับภาพมัน ยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้น เออ ไม่ต้องจับเลย ขึ้นโนนสูงๆที่บ้านนาม่วง ใจใช่ปะ บ้านหนองม่วงหรือนาม่วง บ้านโนนม่วง
โนน ร้านกล้วยเอาจังซี่ครับ
พุทธข้องข้อคอดขาก็ได้ เป็นบ่ภาคใต้เพื่อนหลวงพ่อ